การแต่งเก็บรายละเอียด ด้ามขวานที่มีร่องนิ้วนะครับ และเป็นลักษณะโค้งแบบนี้ นะครับเพื่อ พี่น้องช่างนะครับที่ เพิ่งจะหัดทำนะครับ จะได้ดูไว้เป็นแนวทาง นะครับ ส่วนท่านท้ายนะครับก็จะโค้งๆนะครับ เราสโลป มีเหลี่ยมนะครับ ยกมุมตรงกลางนะครับ เพื่อให้รับกับด้านหน้า นะครับ จะรับกับคมของขวานพอดี นะครับ หรือถ้าเราจะทำเป็นโค้งมนก็ได้นะครับ แล้วแต่เราถนัด นะครับ ส่วนทางด้านหน้านะครับตรงจุดนี้ นะครับ เราก็ทำโค้งนะครับทำโค้ง ให้รับกับด้านหลัง นะครับ ส่วนร่องนิ้วนะครับ ก็ เราต้องทำให้จับถนัดมากที่สุดนะครับ ตามรอยนิ้วมือของเรา นะครับ แต่งให้ได้ เข้ารอยนิ้วมือแบบนี้นะครับ